สวัสดีพี่น้อง SL Lifestyle in Denmark ค่ะออกไปย่างกำลังกายเด้อมื้อนี้ค่ะแต่ว่า บ่แม่นว่าออกไปล่ำออกกำลังกายซื่อๆเด้อค่ะแต่ว่า ในเป้ข้างหลังนี่หนักหนักเด้อค่ะขนมปังที่เหลือแฟนกินบ่เบิดเนาะค่ะมันหลายๆ แล้วบ่เอาที่เอาไปให้นกให้เป็ดพี่น้องเอ้ยหนักเลยนี่อยู่ข้างหลังนี่ ย่างซั่วสิฮอดสระ หม่องเคยย่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะไปนำกันแต่ว่าย่างมาบางหันกับพ่อเฮ็ดอยู่ บ่ ทันได้ทายพี่น้องเดี๋ยวขากลับเนาะคันเขาบ่ตัดหญ้าทิ้งเบิดก็เนาะคันรถมันบ่แล่นเนาะ แต่ว่าตอนนี้จอบเบิ่งรถอยู่ว่ารถมันจอด ชาร์จแบตอยู่บ่ทันออกมาตัดเนาะแต่ว่าทางหน้าบ้านมองไปเก็บ โอ้ยพี่น้องเอ๋ยมันตัดมุนอุ้ยปุ้ยเบิดแล้วล่ะหนุรถ อันแฟนแซวอันเธอให้ฉันไปจอบอัน ตัดสายไฟบ่สั่นว่า <laughs> ป่านว่าสิกล้าไปตัดของเขากล้องวงจรปิดเต็มอยู่ <laughs> มันก็เว้าเล่นเว้าหัวไปนอกค่ะ สวัสดีเป็นทางการกับพี่น้องไปนี่ลืมอ่ะเด้ผู้เฒ่าลืมแล้วลืมเลยค่ะคุยกันมั่วๆอยู่ผู้เดียวเนาะย่างนี่นะทางรถแล่นเลยพี่น้องเลยแต่ว่าหมุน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 พาพี่น้องหมุน <laughs> พุ่นอันเนินพุ่นก็เคยขึ้นไปแต่ว่าตอนนี้โหหกเด้อพี่น้องเอ้ย บ่พาขึ้นไปเด้อ ย่าน หยังติ ย่านแมงมุม <laughs> หอยทากหมู่นั่นแหละเป็นตาหน้าย่านคือหยังนี่มันบ่กัดดอกว่าแต่ว่า มันจักกะจี้เห็นแล้วก็จักกะจี้มีแต่ตัวใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ไป เดี๋ยวฮอดสระของ อันแนวอันมันเป็นตาเบิ่งเนาะเดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ไปต่อยาวๆ สั้นๆเว้ย ย่างมาฮอดสระนี่บ่มีเป็ดบ่มีนกเลยพี่น้องเอ้ยต้องไปสาพุ่นน่ะเบิ่ง มันไปอยู่ทางใดเบิดหน้าฮ้อนมันบ่ค่อยอยู่เนาะมันมีหม่องไปหากินหลาย ตายๆเดี๋ยวไปเบิ่งสาข้างหน้าพุ่นละ ย่างอ้อมสาพุ่น สานี่บ่มี โอ้สาระนี่เอ้ยอิหยังกันล่ะแหน่เนาะ <laughs> ให้พี่น้องเบิ่งเดี๋ยวสิเห็นบ่เนาะ ย่างมาฮอดหม่องละแต่บ่เห็นเป็ดเลยหนักอยู่นี่พี่น้องเอ้ยสิบ่ได้ลงถังขยะไว้ติ <laughs> เอ้า เดี๋ยวสิถ่ายอัน สาหร่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะสาหร่ายน้ำจืด ว้าว เห็นบ่ค่ะ คือแหนบ้านเฮาเนาะแหนน้ำจืดแม่พี่น้องคือคักเด้อพี่น้องเอ้ย เสียงรถวอ ผู้ใดเป็นหยังอัน ผักห่ม อันแก่ออกดอกหลายแล้วพี่น้องเอ้ยผักก็เลย สิได้เก็บบ่นี่ อันนี้มันผักอีหยังเนาะนี่เนาะคือ นี่แม่พี่น้องเป็นตาแซ่บแท้นี่แหม ว่ามันกินได้แล้วนี่มันเขาเอิ้นผักอีหยังเนาะ จำบ่ได้แล้วล่ะพี่น้องเอ้ยหาแต่ของแปลกเนาะ SL พาพี่น้องซิมแต่ผักแปลกๆเห็ดแปลกๆเด้อพี่น้องเด้อ อันเฮา อยากรู้ว่ามันกินได้บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เม้ามอยไปนำเนาะพาชมวิวออกกำลังกายเด้อพี่น้องเด้อ อันมื้อนี้บ่ได้ออก กัน สองมื้อแล้วเนาะตั้งแต่อันวันเสาร์บ่ วันเสาร์ก็ได้ไปออกน้อยเดียวนึงเข้าป่าเห็ดพี่น้องเอ้ยเห็ดก็บ่หลายเนาะก็พอได้มาอันต้มมาลวกฟรีซไว้เนาะเครื่องนึงก็เฮ็ดกินเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อบกินซะเลย มักอบย่างเนาะพี่น้องมันแซ่บอันแกงมัน เบื่อแล้วเนาะเพราะว่าแกงมันต้องมีเครื่องครบหลายอย่าง อบมันเฮาปรุงเครื่องรสดีก็แซ่บนัวแล้วเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งอบย่างกินกับสเต็กกับหยังเนี่ยมันแซ่บเวอร์เด้อพี่น้องเอ้ยโอ้ เม้ามอยไปกับพี่น้องนะพาชม บรรยากาศเนาะ ยามบ่าย บ่ายโมง ประมาณน่ะเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ วันอีหยัง วันอีหยัง จำบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยวันจันทร์ตัว วันจันทร์เนาะ พี่น้องเอ้ยเฒ่าแล้วบ่ฮู้เป็นคนจังว่าล่ะเนาะคนบ่ได้เฮ็ดงานมันก็เบิ่งดอกไม้ มีแต่แนวงามๆให้เบิ่งพี่น้อง เป็นตาหน่าย เฮาก็สิย่าง ว่าสิไปเบิ่งเนินนั่นอันเห็ดฟางแหมอันเห็ดแชมปิญองแหม เฮ้ยมาแล้ว ที่ไปเก็บหน้าบ้านเจ้าของพู้นล่ะตึก หลังบ้านแต่หน้าบ้านน่ะโดนตัดไปแล้วทั้งด้านหลังบ่ตัดแล้วมื้อนี้มีหลายดอกอยู่แต่ว่ายังบ่ทันใหญ่มีใหญ่อยู่สองดอกแต่ห้อยนกจิกพี่น้องเอ้ย เบิ่งค่ะ ป่าหม่องเคยย่างเนาะคันผู้ใดจำได้ผู้ใดเบิ่งคลิปนำก็เลยพุ่นพูนเนินที่อันผู้ว่าเปิดงานเนาะพูนละ บัดทีนี้ เฮาต้องไปหานกหาเป็ดกับพี่น้องหนัก เต็มเป้เลยเด้อ เป้เข้าป่าเห็ดนี่ล่ะ ว่าสิเอาอัน ตะกร้าน้อยห้อยศอกอันไผ่อัน มาย่างกะ คือจั่งขนมปังมันหลายแหละก็เลยเอาเป้มาพี่น้องเอ้ย มันค่อยใส่ได้หลายเนาะหนักหลังเลยนี่ แฮงเฒ่าแล้ว เจ็บหลังปวดหลังอยากไปนวด คิดถึงหมอนวดไปหานวดอยู่เมืองไทยแต่ว่า เมืองนอก มันแพงเด้อค่ะ ร้านนวด แห่งร้านนวดฝรั่งเนาะต้องจองเวลาเนาะพี่น้องโอ้ยต้องตามคิวเด้อพี่น้องเป็นเวลาเป๊ะๆเด้ก็คือเมืองไทยเด้ ย่างย่างย่างพ้อร้านใดก็เข้าไปโลด ว่างค่ะไม่ว่างก็เฮาก็ไปร้านใหม่ <laughs> พูดไหมเบิ่งดู มันได้ฝนแล้วก็หญ้าก็เริ่มยาวเริ่มฮกอึ้งตึงแล้วพี่น้องเอ้ย เห็นนำบ่แต่กี้งามๆเด้ตอนเพิ่นเฮ็ดเสร็จใหม่ๆเนาะ คันมันฮกหลายๆเดี๋ยวเขาก็มาตัดเด้อพี่น้องเอ้ย เนี่ยอันมองอันนั่นเนาะผักขมกับผักอันนั้นไหม อันไว้ อันเบิ่งอันนี้ไหม คืออันนั่นบ่ คืออันผักอีหยังบ้านเฮาเขาเอิ้นจำชื่อบ่ได้อีกคือเก่าแหละ <laughs> พูดอ่ะ อัน ใบอันนั้น แห้งเริ่มตายแล้วพี่น้องอันใบอิหยังกันล่ะใบผักเสียน ผักเสียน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 ฝรั่งเนาะค่ะโอ้ยคุยด่วนหลาย เดี๋ยวพ้อแนวดีๆก็เนาะพี่น้องเด้อ นี่ค่ะย่างมาค่ะ นี่ครับผักหอม ออกดอกแล้วแก่แล้วนี่ มันก็ เอาไปลวกกินได้อยู่แต่ว่าเบิ่งต้นนี้แห้งคักเด้อพี่น้องโอ้ยปล่อยออกดอกเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย มันแก่เด้อ จักมันสิแซ่บบ่แซ่บล่ะแต่เคยเอาแต่ มันบ่ทันได้ออกดอกหลายปานนี้เนาะพี่น้องเนาะ คลองน้ำมันเป็นเฮ็ดไปใหม่เนาะพี่น้องเอ้ย ไปต่อยาวๆพี่น้องมอด6 โมงมาโมงนึงแล้ว เดี๋ยวต้องไปอีกชั่วโมงนึงเด้อ พี่น้องเอ้ย <laughs> ม่วนนำบ่ <laughs> มอดอีก เป็นตาน้ำมีป่าเนาะ พี่น้องเอ้ยได้ยินบ่เป็นตาน้ำมีป่าเนาะ น้ำใส เห็น ดินใต้น้ำพุ่นเนาะ แต่ว่าพี่น้องบ่เห็นนำดอกว่าจับ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง เนาะเฮาก็ย่าง ย่างบู๊แหน่หม้องนี้แหม แหน่ที่ถ่ายให้เบิ่งซุนั่นเดี๋ยวอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งกันเนาะ อัปเดตอัปเดต เห็นบ่ครับพี่น้องนี่แหน่เห็นบ่น้ำมันใสจริงเลยเนาะ เฮ็ดกล้องตกน้ำป้องแป้งไปซะละ <laughs> เป็นไงพี่น้อง นี่ล่ะ ยาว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 หมุนให้พี่น้องตาลายนำ ไปเบิ่งเฮาสิพ้อเป็ดบ่ไปทางลัดนี่เถอะเว้ย ไปทางลัดนี่เนาะ ฮกบ่ ย่านมันฮกบ่ไปเนาะพี่น้อง กาบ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 มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาเด้อ โอ้ กาบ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 เป็ดอยู่ไสเป็ด มาทางพี่เด้อ เร็ว กาบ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  เร็วเร็วเร็ว โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาลูกเอา กินเร็วเร็วเร็วมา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 กันเยอะๆ เอาลมสิพัดตกน้ำเป็นพัดติดบ่ได้เด้อ มามามาเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วเข้ามาผู้ใดหิว ตัวใดตัวใดเอาห่านไปใส่ห่านน่ะ บ่เห็นห่านเลย ผู้ใดลักขาไปแล้ว ลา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 โอ้ยผู้ใดร้องเพลงเป็นมาร้องให้ฟังเลยเด้อเป็ดเอ้ย เป็ดเด้อนก เออหายย่างไก่กระดกกระแด่แท้เนาะ เอาตอนใหญ่ๆ หลายขนาดเลยคนคนมาเลยโตนึง มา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  โอ้อันนี้เอาไว้หลายมือเป็นล่าเราเป็น กินกินเออยกบ่ไหวเด้อน่ะน้ำมันตอนใหญ่อ่ะ เอาลูกเอา เร็ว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 เข้ามาสู่ อาจ้ะ ต้องรอมันนิ่มเด้อติดคอเด้อ เด้อห้ามกาบกาบอยู่ไปเนาะ ทั้งนกทั้งเป็ดอาหารหลายผู้นั้นก็ปิวออกไปเนาะ ไอ้ยะ เร็ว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 มากินไอ้ยะ ทางอีเกียนังเด็กขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อย่าตีกันแม่มันหลายอยู่เด้อ นี่ กาบกาบกาบมาเอาเร็วเร็วเร็ว เร็ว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  ไปโยนไปทางซ้ายทางขวาโหมันได้ตอนนึงมันก็หนีเข้าป่าเลยเนาะ ไอ้ย่าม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 า เร็ว กาบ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  เร็วเร็วเร็วลูกเร็ว กินเร็วเร็วเร็ว ถ้าเป็ดกันหน่อยเป็ดไปทางไหนเบิดเนาะนี่เนาะ ผู้ใดอยู่เบิด ดำก็หมอกแค่แม่อยู่ มันอิ่มแล้วทุกคนเอามาให้ละบอก นกอะไร นกแซงแซวเปิดนกอีหยัง มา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 เป็ดกลับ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 เอ้ยตอนหน่อยๆเด้อไปโยกขึ้นไปบ่บินขึ้นสูงบ่ไหวเด้อ <laughs> กลับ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  อ้าวเอ้ย ไปเบิดได้เบาเว้ย หนักเด้อเปีย กินมากินเร็ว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  เอาเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว ฮะ ติดคอบ่ เสียงห้องยังสั่นบ่ เดี๋ยวไปเดี๋ยวถุงมันสิปลิว ตกน้ำอีก อ๋อ กาบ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 ห่านอยู่ไสห่านน่ะบ่เห็นห่านเลย ฮะ จะได้ห่านไปทางใด เร็ว อ้าวกิน กินเด้อ ใส่ถุงใส่ถุง ถังขยะอยู่ไสเนาะเนาะถังขยะอยู่ตรงบุญบ่เนาะ โอ้ยยังเหลืออีกอยู่ตัวเด้ ยังเหลืออีกหน่อยนึงเบิดไป เอาไปทิ้ง ม่วนเนาะพี่น้องพามาเลี้ยงเป็ด เลี้ยงเป็ดเลี้ยงนกเนาะ ดีก็เฮาทิ้งถังขยะเนาะมันดีเนาะ ทำบุญทำทานเป็นเรื่องปกติของคนไทยเด้อพี่น้อง ขนมปังเด้อค่ะนี่ขนมปังอันแฟนกินบ่เบิดเพิ่นสิเฮ็ดเป็นถุงเป็นถุงไว้อันข้างประตูเนาะเวลา SL ออกมาย่างเล่นก็ต้องเอาติด ใส่เป้มานำค่ะพี่น้องเอามาเลี้ยงเป็ดเด้อค่ะพี่น้องทั้งเป็ดทั้งนก พุ่นกำลังมาหลายหลาย พี่น้องเห็นนำบ่ เว้ยกล้องไปทางพุ่นบ่ เนาะเดี๋ยว อัน ป้อนมันเบิดก่อนก่อนสุดท้าย เออบ่ต้องแย่งกันหลายอยู่พุ่นน่ะเดี๋ยวมันสิตกลงไปในอัน ใต้น้ำเบิดเด้อฟ้าวกินเด้อ มาพี่น้องเห็นบ่ พุ่นพุ่นโอ้เสียบมีหม่องเสียบไว้อย่างดีเด้อนี่ เห็นบ่ครับพี่น้อง เห็นเขากินบ่ติดคอเด้อเป็ดเด้อ กาบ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  กาบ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  บักเป็ดบักห่านอยู่ไสน้อ โอ้ยจะตีกันแม่ <laughs> ม่วนบ่พี่น้อง เบิ่งเป็ดนำกันเบิ่งเป็ดนำกันห่านไปได้บ่พี่น้องเอ้ยเอิ้นหาห่านก็บ่เห็นห่านตัวใหญ่ๆสีขาวมันสิมีอยู่เป็นคู่เป็นคู่ เนาะมันคนละขาไปละบ่ คนนกอันซุ่มสีขาวๆน่ะเป็นนกเด้อพี่น้องจักเขาเอิ้นนกอีหยัง บ่ฮู้จักชื่อเด้อนะแต่ว่าเป็ดหลายแล้วก็อันมีเป็ดคล้ายๆคล้ายๆนก ไหม เห็นบ่พี่น้องมันนกคือเป็ดเห็นไหม อัน หม่องปากมัน เป็นแดงขาวๆไหมพี่น้อง เอาส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยวไปต่อ นี่เสียอายุส่ำนี้เนาะ เดี๋ยวไปจบคลิปอยู่อันใกล้ๆบ้านเนาะหาได้เก็บเห็ดไปนำเนาะพี่น้องเนาะ ตบท้ายรายการก็เห็ดฟาง เลาะตึก <laughs> อู้ อยากสิเก็บ ไปลวกกินป่น เอาไปผัดไฟแดง เด้พี่น้องเอ้ยผักนี่แซ่บเด้อค่ะ แซ่บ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 หลาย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 เบิ่งดอกนี่เบิ่งว่าล่ะ แต่ว่า มันต้องมีถุงมือเก็บเอามีดมาตัด โอ้ยย่างออกกำลังกาย ใบมันใหญ่ๆนี่เห็นบ่ค่ะนี่ มันปักเด้อค่ะ คันใบแก่ๆมันแฮ่งปักเจ็บเนาะมันแข็งโอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่งต้นนี้เด้อนี่ ยังไงเลย มันได้ฝนเนาะพี่น้องอุ้ยโพดโพเลยนี่ นี่มีดมาตัดซบๆๆๆเลยเนาะ ผัดไฟแดงอู้หลายขนาดเลยมีแต่งามๆมันได้ฝนเนาะ โอ้นี่ไหมพี่น้องเอ้ยใบมันสี่เหลี่ยมๆเด้อพี่น้องคัน ผู้ใดสังเกตนะ ต้นนี่เนาะดอกเขาก็สีเหลี่ยมเขาเป็นช่อขึ้นมาจังซี่แหละพี่น้องเอ้ยเห็นนำบ่เห็นนำบ่ผู้ใดเห็นนำนี่ มันก็สิแตกประมาณนิ้วหนึ่งเนาะ มัน โอ้ลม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 โอ้ยางอวบเลยพี่น้องเห็นบ่นี่ เป็นช่อจังซี่แหละพี่น้อง เก็บไปลวก เนาะค่ะ ยอด ย่างทั้งสองข้างเลยเนาะพี่น้องโอ้ยสอดอ่อนซ่อนเนาะ อยากเก็บนี่แม่อวบเลยพี่น้องเอ้ยเห็นน้ำบ่นี่ อ่ะ อ่ะ งามหลายพี่น้องอยากเก็บก็อยากเก็บแต่ว่ามันต้องเอาถุงมือหนาๆเนาะ เนาะถุงมือ หนาๆแล้วก็มีด สุดยอด อันนี้อีกพันหนึ่งเด้อพี่น้อง นี่ นี่ นี่อันนี้ก็กินได้คือกันเด้อค่ะนี่อีกพันหนึ่งอันนี้บ่ปลาค่ะ อันนี้คือจังคล้ายๆอัน นั้นเนาะอันต้นอิหยังก็ละอัน โอ้จำชื่ออีหยังเนาะ คล้ายๆคล้ายๆอิหยังอ่ะ ผักอิหยังเนาะนึกชื่อกันเด้อพี่น้องอยู่ริมฝีปากนี่ล่ะเบ้ยโพดโพพู้นน่ะพี่น้องพวก ดอกไม้ อันเห็นเป็นดำๆนั่นแสดงว่าอันนั้นเด้เนาะอันอีหยังกันล่ะ อัน ถั่วรันเตาของเรายอดถั่วรันเตาคือหญ้าตั๊กแตนนั่นละพี่น้องเอ้ย ให้ชมให้ชมให้ชม เนาะค่ะ อันนึกชื่อบ่ออกเดี๋ยว นึกชื่อหยังเนาะ จำชื่อบ่ได้ พี่น้องเอ้ย ลางเที่ยก็ลืมอีหลีเด้อ มันคือลืมได้ลืมดี อัน แบบนี้มันต้องหาสมุนไพร บำรุงสมองเนาะ ตัวใดเนาะบำรุงสมองอุ้ยพี่น้องเอ้ยว่า โอ้ยดีไหม เนาะ ไปลวกไปพัดเนาะค่ะ โอ้สุดยอดเลย เป็นตาน่าแซ่บอีกแล้ว โอ้ผักหอมเฮาก็แก่เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยนี่เดี๋ยวให้เบิ่ง ออกดอกแก่แดง อันนี้ยังพอไหวอยู่เนาะแต่ว่าบ่เก็บดอกเพราะว่า มีอยู่แต่ว่าบ่หลายดอกเอาออกมาจากช่องฟรีซแล้วลวกไว้มื้อนั้น มันยังเหลืออยู่เนาะ เนี่ยเบิ่งดูมันต้นมันสิท่วมหัวพ่อพี่น้องดอกเป็นดอกเบิดแล้วโอ้ยพุ่นไหม ดอก พุ่น ผสมประสานกันกับผักหอมเนาะพี่น้องเนาะ แล้วมาเบิ่งเนินนี่เนินเฮาเคยเก็บผักหอมนี่ เห็นบ่ค่ะ มันมีหลายพันธุ์เด้ออันผัก อันเป็นอย่างๆนี่แต่ว่ามันอวบขนาดเลยพี่น้อง เดี๋ยว นั่งเฝ้าต้นนี้เถอะ อันนี้ ดอกมันหูเบิดแล้วเนาะ ยอดของเขาอ่อนเนาะ โอ้ยแดด ใบมันสิเหลี่ยมๆดอกพี่น้องสังเกตง่ายๆ กินแซ่บเด้อค่ะ เอาไปลวกเอาไปผัดแซ่บนัว บ่ขมเด้อค่ะ ฮ่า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  โอ้ย เว้าหลาย ดอกไม้งามๆกินได้เด้อพี่น้อง โอ้ยผักหอม แก่เบิดแล้วออกดอกเบิดแล้วเฮ้ย เบิ่ง แก่ๆอวบๆเอาละ ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวอันกลับโอ้มาฟังทางนี้เอาหันวับ เบิ่งผักหอมต้นนี้พี่น้องเอ้ยบักอย่างอวบเลย มีแต่แนวกินได้ล่ะพี่น้อง ถ้าสิหาเก็บผักตามธรรมชาติกินนี่เนาะค่ะ อวดพี่น้องตลอด ว่าตอนได้ออกกำลังกายแล้วมันอดบ่ได้เด้อค่ะผักนี่ ของฟรีเนาะนี่เบิ่งเด้อนี่ แต่น้อยนี่หญ้าหกตึงเนาะอันนี้อันดินใหม่เขาถมใหม่เนาะพี่น้องเนาะ คันหน้าหิมะมานี่สิโอ้ยจักหน่อยนี่เด็กน้อยเขาก็สิมาเล่นสกีนี่เนาะ แล่นปืดๆลงนี่เนาะฟังทางพุ่นกับฟังทางพี้เนาะ อันหิมะเกาะติดยามใดเนาะเด็กน้อยเขามักกะเล่นเด้อ เนาะ เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เดี๋ยว รับนี้เนาะพี่น้องเดี๋ยวมันสิยาว จาก SL Lifestyle in Denmark ขอสวัสดีกราบลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านผู้ FC <laughs> ทั้งหลายเด้อค่ะมื้อนี้ก็ออกมาย่างเล่นเนาะก็อดใจบ่ไหวคือเก่าล่ะอันไทยนั่นไทยนี่มาฝากพี่น้องคือเก่าเนาะอันคนมันเหงาอยากคุยกับพี่น้องทุกผู้ทุกคนอันนี้ เขาเอิ้นอีหยังพี่น้องอันคือบักแอปเปิลแคะบ่ อ๋อแอปเปิลแคะ <laughs> เขาเอาไป เป็นอีหยังเนาะจำบ่ได้เนาะค่ะจะเว้าหลายคันบ่ฮู้ก็จะเว้าจะ คุยโม้หลายเนาะ ก็มันจำบ่ได้อีหลีเนาะพี่น้องเนาะ อัน หน่วยมัน เห็นบ่ค่ะคือหมากแอปเปิล แอปเปิลแคะ ตั้งพันธุ์ที่ใหญ่กว่านี้เด้อแต่พันธุ์นี่กินแล้วท้องเสียเด้อพี่น้องค่ะผู้ใดอย่าหานกินนะ พี่แตก แม่นบ่ค่ะเอาล่าแล้วเนาะล่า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 แล้วเด้อพี่น้องนะ สวัสดีเป็นทางการ ถอดหมวกสวัสดีค่ะ SL ขอลาท่านผู้ชมไปซะก่อนณเวลานี้มื้อนี้คือสิบ่ไปถ่ายเห็ดให้เบิ่งเนาะเดี๋ยวพี่น้องสิเบื่อเนาะพักนี้คนนั้นคนนี้ก็ถ่ายแต่เห็ดเนาะเอาส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ลาละขอให้ทุกท่านมีแต่ ความสุขปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บคือเก่าล่ะพี่น้องรักษาสุขภาพร่างกายดีกันดีๆเด้อพี่น้องค่ะ รัก และคิดถึงประเทศไทยคือเก่าพี่น้องเอ้ย อยากเป็นลม